รู้ไว้เพื่อลูกน้อย ทารกแรกเกิดกับการอาบน้ำจะทำอย่างไร เพื่อความสะอาดและความปลอดภัยที่สุด มาดูกันค่ะ หนึ่ง ล้างมือก่อนอาบน้ำ ความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนอาบน้ำให้ทารกทุกครั้ง และควรตรวจเช็คเล็บมือไม่ให้เล็บยาวเพื่อความปลอดภัยของทารกหากเกิดอุบัติเหตุนะคะ สอง เตรียมน้ำอุ่น ควรมีที่วัดอุณหภูมิน้ำและน้ำอุ่น อุณหภูมิที่เหมาะสมควรอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลงในอ่างสูงเพียง สองถึงสาม นิ้วเท่านั้นนะคะ ต้องใช้มือวนในน้ำก่อน เพื่อให้อุณหภูมิไม่ร้อนจุดเดียว กวนให้น้ำมีอุณหภูมิเท่ากันทั้งอ่างค่ะ สาม อุปกรณ์สำหรับอาบน้ำ สำหรับอุปกรณ์ในการอาบน้ำต้องมีไว้ใกล้ๆมือเสมอค่ะ เช่น สำลีก้อน ฟองน้ำธรรมชาติ สบู่ยาสระผมสำหรับเด็ก ผ้าห่อตัว ผ้าอ้อม โต๊ะอาบน้ำทารก เป็นต้น เพื่อความสะดวกในการหยิบและลดความเสี่ยงอันตราย หากเดินหยิบสิ่งของซึ่งพื้นห้องน้ำที่เปียกลื่น อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ สี่ เริ่มด้วยการสระผม เพื่อป้องกันทารกหนาว ให้ห่อตัวทารกด้วยผ้าขนหนู โดยใช้มือทั้งสองข้างประคองตัวทารก ให้มือข้างที่ถนัดประคองศีรษะทารก และอีกข้างประคองช่วงไหล่ จากนั้นใช้แขนสองข้างหนีบเข้าตัวทารก ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วกลาง ปิดใบหูสองข้าง และชุบฟองน้ำเปียกลูบไล้ผมของทารกอย่างอ่อนโยน ใช้แชมพูสำหรับเด็กเท่านั้น และระวังน้ำยาเข้าตาทารกนะคะ แล้วจึงค่อยเช็ดผมให้แห้ง ห้า ล้างใบหน้า เริ่มจากการนำสำลีชุบน้ำอุ่นให้เช็ดตา และใช้สำลีก้อนใหม่เช็ดใบหูทีละข้าง อย่าลืมเช็ดทำความสะอาดซอกหู คอ จมูก และมุมปาก เพราะเป็นจุดที่สิ่งสกปรกสะสม ให้เช็ดด้วยความอ่อนโยนนะคะ หก การอาบน้ำลำตัว เตรียมผ้ารองข้างอ่างไว้วางทารกไว้ จากนั้นใช้ฟองน้ำชุบน้ำอุ่น ถูบริเวณทั่วร่างกายเปียกหมาดๆ จากนั้นนำสบู่มาถูมือให้เกิดฟอง แล้วค่อยลูบไล้ไปบนร่างกายทารกทุกส่วน อย่าลืมซอกต่างๆ เช่น ซอกคอและแขนขา จากนั้นใช้แขนประคองตัวทารกใต้ไหล่และศีรษะ มายังอ่างใกล้ๆที่เตรียมไว้ กวักน้ำล้างสบู่ออกให้หมด และซับตัวให้แห้งทันทีนะคะ เจ็ด เช็ดทำความสะอาดสะดือ สำหรับทารกที่สะดือยังไม่หลุด ให้จับปลายสะดือดึงขึ้นเบาๆ ให้ส่วนโคน ใช้สำลีชุบน้ำอุ่น เช็ดจากโคนสะดือไปหาส่วนปลาย และซับให้แห้งสนิท ในขณะที่เช็ดสะดืออาจมีเลือดหรือน้ำเหลืองออกมา ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะเป็นระยะที่สะดือใกล้หลุด ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันหลังคลอดค่ะ แต่ถ้าสังเกตว่าสะดือมีอาการบวมแดง ประกอบกับทารกมีอาการมีไข้ร่วมด้วย อาจจะเกิดการติดเชื้อให้รีบพบแพทย์ทันทีค่ะ แปด ทาแป้งหลังอาบน้ำ การทาแป้งเป็นการช่วยให้ทารกมีผิวลื่นสบายตัว โดยแป้งที่ใช้นั้นต้องเป็นแป้งสำหรับเด็ก ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมหรือสารเคมีที่อันตรายอื่นๆ หากทารกที่สะดือยังไม่หลุด ห้ามทาแป้งบริเวณสะดือนะคะ เพราะจะทำให้ทารกติดเชื้อจากสายสะดือได้ค่ะ และทั้งหมดนี้คือวิธีการอาบน้ำที่สะอาดและปลอดภัยต่อทารกค่ะ การอาบน้ำไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด และก็ควรระวังคืออย่าทิ้งทารกให้อยู่อ่างคนเดียว เพราะทุกวินาทีสามารถเกิดอุบัติเหตุได้เสมอ อีกทั้งไม่ควรอาบน้ำเกิน ห้าถึงเจ็ด นาที เพื่อป้องกันทารกเกิดอาการป่วยนะคะ สร้างสุขอนามัยที่ดีแก่ทารก เพื่อความสุขของลูก
อ้างอิงข้อมูลจาก ด้วยความปรารถนาดี จากหออภิบาลทารกแรกเกิด โรงพยาบาลพระจอมเกล้า จังหวัดเพชรบุรี